ความรกเลอะเทอะของระบบเสียงมันก็จะหายปรับเสียงง่ายๆ เป็นลำโพงที่แบบสามารถอยู่คนเดียวแล้วฟังเพลงแล้วฟินได้ วันนี้ผมจะมาเล่าสั้นๆถึง EV Evolve 30M ซึ่งออกมาใหม่ จุดเด่นของ EV Evolve 30 ก็คือ sound ของมันนี่แหละ รายละเอียดเสียงของย่าน high ย่านกลาง หัวใจของ EV ก็คือ concert sound แม้ที่ความดังสูงๆเนี่ยก็ยังรักษาความไพเราะได้อยู่ นี่คือจุดเด่นของลำโพงทุกรุ่นของ EV ครับสำหรับผมแล้วในฐานะผู้ชายคนหนึ่งซึ่งชื่นชอบระบบเสียงมาเจอตัวนี้ถือว่าถูกใจอย่างมาก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งรวมเอา digital mixer มาในชุดลำโพง แปลว่าเราสามารถทำ sound ได้ในระดับเดียวกับ concert sound ที่บ้านของเราเอง จากเดิมเนี่ย EV Evolve 50 ซึ่งเป็นรุ่นเก่าของเขาเนี่ยราคาเกือบเกือบแสนครับ มีความใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าฟังก์ชันด้านหลังเนี่ย 50 จะน้อยกว่า 30 มาก เพราะว่า 50 เนี่ยจะต้องใช้กับมิกเซอร์แยก ถ้าซื้อชุดนี้ก็ต้องซื้อมิกเซอร์อีกตัวเพื่อใส่เอฟเฟกต์เวลาเสียบเครื่องดนตรีก็จะ channel ไม่พอ แต่ว่าพอเป็น 30M เนี่ยเขาใส่ 8 Channel Digital Mixer มา พอเป็น 8 Channel Digital Mixer เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวงเล็กๆ folk song หรือว่าแม้กระทั่งมีกลองไฟฟ้าเนี่ยสามารถใส่ได้ที่ลายกลองไฟฟ้า 56 เปียโน กีตาร์นักร้อง แล้วก็ให้ Input High Impedance ที่ Channel 4 ทำให้เวลาเสียบกีตาร์เนี่ยไม่ต้องใช้ DI มันก็ลดอุปกรณ์ไปอีก แล้วก็สามารถจ่าย phantom ก็ใช้กับไฟคอนเดนเซอร์ก็คือมันคือ mix ดิจิตอล8 Channel แท้ ๆ ที่อยู่ในนี้แล้วคุณภาพสูง สามารถบริหารจัดการกับการแสดงสดเล็ก ๆ ได้ ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อื่นเพิ่มเลย นอกจากสายที่ไปเครื่องดนตรี ที่สำคัญมันปรับง่ายมาก ไม่ต้องมีความรู้เรื่องเครื่องเสียงเลย ก็ปรับเสียงให้ดีได้ หลายคนอาจจะงงว่ามิกเซอร์เนี่ยมันอยู่ในนี้แล้วจะควบคุมอย่างไร เขาจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกในแต่ละ Input หรือว่าช่องเครื่องดนตรีหรือไมค์เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยสามารถเลือกว่าจะปรับตัวไหน แล้วก็เขาจะมีจอมีตุ่มหมุนที่ให้คลิกปรับได้ แต่ปรับในนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับ EV เขาก็ออกแบบแอปของเขาเองนะครับ แอปเขาเนี่ยควบคุมง่ายมากๆ เพราะว่าเขาต้องการออกแบบมาให้ทุกคนใช้ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทั่วไปไม่รู้เครื่องเสียง หรือว่าเป็นนักดนตรีที่ไม่ได้รู้เครื่องเสียง ไม่ได้รู้เรื่องอุปกรณ์เสียงเนี่ยก็สามารถใช้แอปควบคุมอย่างง่าย ๆ ได้ เดี๋ยวผมจะโชว์คร่าวๆให้ดู การเข้าแอปเนี่ยไปกดที่ฟังก์ชันบลูทูธเวลาเราควบคุมเราก็แค่เข้าไปที่แอป Quick Smart ของ EV มันก็จะหาลำโพงที่อยู่ใกล้ๆเรา ซึ่งตอนนี้เขาเห็นทั้ง EV Evolve 30M และ EV Evolve 50 จะเห็นว่า 30M เนี่ยจะมีรูปมิกเซอร์อยู่แต่ 50 เนี่ยจะไม่มีมิกเซอร์ก็คือสามารถควบคุมได้แค่ลำโพง แต่ 30M เนี่ยจะควบคุมในฟังก์ชันส่วนของ Digital Mixer เขาด้วยนะในส่วนของการควบคุมเนี่ยจะมี Sub Level Bass นะครับหรือย่านต่ำย่านกลาง ย่านแหลม อันนี้คือการควบคุมทั้งหมดของลำโพง การควบคุมโทนของลำโพง แล้วก็ไปที่ volume ความดังนะครับ ในโหมดจะมีโหมด Club Live โหมด Music โหมด Speech ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานอะไร เห็นความแตกต่างเส้นอยู่ตรงที่โชว์นี้เลย จะเห็นว่าโหมด Music เนี่ยจะเป็น default mode ของเขานะครับ แต่ว่าถ้าเปิดในคลับอาจจะต้องการเสียงต่ำและเสียงสูงๆ เพื่อให้เป็นดนตรีสไตล์เพราะๆฟัง สบายๆ หรือถ้าเป็นโหมดไลฟ์ก็ลดความจัดจ้านของความถี่ลงมานะครับ ซึ่งเขาก็คิดมาให้แล้วตามกราฟที่โชว์อยู่นี่เลย ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการปรับมิกเซอร์ซึ่งมิกเซอร์เนี่ยก็จะมี 8 Channel เวลาที่เราปรับถ้าเราเสียบไมค์ที่ Channel ที่ 1 เราก็แค่เข้าไปที่ Channel 1 ด้านขวาเนี่ยจะเป็นการควบคุมความดัง และมี EQ เราก็ใช้เบสกลาง แหลมคอมเพรสเซอร์อันนี้ก็มีไว้เป็นตัวช่วยเวลาที่ต้องการจำกัดความดัง หรือว่าทำให้เสียงนั้นนวลขึ้น part ตรงกลางนี้ก็จะเป็น part effect มีให้มา 2 ตัว แล้วก็การจ่าย aux เพื่อไปที่มอนิเตอร์นะครับนี่ก็คือการควบคุมความดัง จะมี preset สำหรับคนที่ไม่ถนัดก็คือเป็น preset ใส่ low cut เฉยๆ หรือเป็น preset สำหรับไมค์เสียงร้อง เสียงพูดอะคูสติกกีตาร์ก็จะมี preset มาให้เลยว่าเราใช้งานอย่างไร ตัวฟังก์ชันตรงนี้จะช่วยให้คนที่ปรับไม่เป็นเนี่ยปรับได้ง่ายขึ้น สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการควบคุมความดัง โดยฟังก์ชันที่มีมาให้ครบเนี่ยทำให้เราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์แยกเลย ส่วนสาเหตุที่ EV Evolve 30 เนี่ยมีคุณภาพโดดเด่นต้องอ้างอิงไปถึงเทคโนโลยีตรงนี้เลยครับเขาเป็นลำโพงคอลัมน์ซึ่งมี waveguide เป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ใน line array งานคอนเสิร์ต เวลาไปเข้า indoor ซึ่งปกติจะมีธรรมชาติก็คือเสียงก้องสูงเนี่ยพอเป็นคอลัมน์ก็จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่คอลัมน์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของการ interference หรือกวนกันระหว่างดอก EV เนี่ยเขาก็ได้ออกแบบ waveguide มา ซึ่งลดการกวนกันของแต่ละดอกทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยมีความละเอียดสูงขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ EV เลย ถ้าเราคอลัมน์ในตลาดมาเรียงกันเนี่ย ตอนนี้คอลัมน์ในตลาดมีขายเยอะมากตามที่โชว์เนี่ยครับ มีตั้งแต่ราคา 20,000 ถึงแสน ซึ่ง EV Evolve เนี่ยมีราคาอยู่แถวๆกลางๆ ถ้าเทียบที่ฟังก์ชันแล้ว ณ ปัจจุบันนะครับ EV Evolve 30M ซึ่งออกมาที่หลังเนี่ยโดดเด่นสุดในแง่ของการที่มี Digital Mixer มาเลยนี่แหละครับทำให้เป็นสิ่งที่โดดเด่นมากๆ และยังไม่มีตัวอื่นที่มีแบบนี้ นอกจากนั้นนะครับความที่เป็น Digital Mixer ในตัวเขายังสามารถใช้ลำโพงหลาย ๆ ชุด แล้วก็มี DSP ที่สามารถ delay มาให้ในตัว เช่นตั้งลำโพงห่างกัน มีลำโพงชุดหน้ากับชุดหลังปกติเราก็ต้องใช้ processor หรือ Digital Mixer ในการ delay ซึ่ง EV เนี่ยก็คิดเรื่องนี้แล้ว แล้วก็เอาฟังก์ชัน delay เนี่ยยัดมาให้ ซึ่งผมยังไม่เห็นในคอลัมน์ตัวอื่นเลย ก็เป็นจุดเด่นที่ยังหาในตัวอื่นไม่ได้ ส่วนการ setup นั้นง่ายมาก ๆ ไม่ต้องใช้สายอะไรแยกเลยนะครับ ปกติลำโพงคอลัมน์อาจจะต้องมีสายขึ้นมา ตัวนี้เขามีแม่เหล็กที่เป็น connector นะครับ สามารถต่อกันได้เลย อย่างที่เราเห็นในรูปเลยว่าเขาสามารถใส่กระเป๋าพกพา 3 ชิ้นนี้ แล้วก็มีกระเป๋าของ sub เนี่ยแยกขายเพราะฉะนั้นพกพาง่าย สมมุติว่าผมพกพาแกะออกมาจากกระเป๋าการ setup เพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วก็เสียบเสาเข้าไป เสียบ แล้วก็เอามือถือ Connect Bluetooth เอาไมค์เสียบแค่นี้ครับ มันเป็นระบบเสียงที่ง่าย เราจะพกไปไหนก็ได้ ถ้าถามว่า EV Evolve 30M เนี่ยเหมาะกับใครบ้าง ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่ ใช้เครื่องเสียงในสถานที่ที่ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่าความดังเขาก็อยู่ที่ 123 dB ในพื้นที่สักไม่เกิน 10คูณ20 เมตรสำหรับร้านเบาๆ เล่น folk song หรือว่าเล่นดนตรีที่มีกลองไฟฟ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ หรือว่าคนที่เป็นนักดนตรีเวลาต้องไปแสดงในงานต่างๆ ซึ่งไปเจอเครื่องเสียงอะไรไม่รู้เป็นงานแต่งเช้าขนาดเล็ก หรือว่างานเลี้ยงปาร์ตี้เล็ก ๆ หรือแม้กระทั่งในร้านที่เครื่องเสียงลงไว้ไม่ค่อยดี ถ้าเราพกเจ้านี่ไปเนี่ยใส่รถเก๋งได้เลยใส่ 2 ชุดยังได้เลย ด้วยเอฟเฟกต์ที่ให้มาในระดับ studio grade เสียงของเสียงร้องเสียงกีตาร์เสียงเปียโนที่ชัดขนาดนี้เราสามารถควบคุมคุณภาพเสียงในทุกๆ งานที่เราโชว์ได้ แล้วเอฟเฟกต์ที่ให้มาใน 30 ตัวนะ ไม่ใช่ 30 ตัวแบบให้มาเยอะๆ เฉยๆอะคือหมุนไปทุกตัวเสียงดีทุกตัว มัน studio grade นักดนตรี folk song อะ จะต้องการอะไรมันก็ต้องเอฟเฟกต์ดีไงเอฟเฟกต์ดีนี้ช่วยโคตรเยอะ มันเปลี่ยนเสียงธรรมดาธรรมดาของเราให้เป็นแบบดีว่าดูเนียนดูนวลคนร้องก็มีความสุข คนฟังก็มีความสุข เอาไปรับงานได้ มันเอาไปอยู่ในรีสอร์ทได้ มันเอาไปออกงานเป็นนักดนตรีที่จะพกมันไปเล่นกีตาร์ไปเล่นเปียโน มีกลองไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเขามีกระเป๋าแล้วก็ใส่รถเก๋งนะสองชุดสามารถไปรับงานได้เลย ซึ่งราคาแค่นี้จริง ๆ ไม่กี่งานมันคืนทุน ใครอีกก็คือเจ้าของสถานที่เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารนะครับที่อยากจะมีเครื่องเสียงไว้ในร้านอาหารแล้วแบบเป็นชุดเครื่องเสียงที่ประกอบเอา digital mixer บวกกับ amp บวกกับ DSP บวกทุกอย่างยัดอุปกรณ์เหล่านั้นอะแล้วแบบไม่ได้ยัดธรรมดาคืออย่าง mix เนี่ยก็เป็น digital mixer 8 Channel ของ Dynacord ก็คือเป็นของพรีเมียมของหรูเวลาที่มันอยู่ในร้านอาหารหรือไปอยู่ในที่สวยๆนิทรรศการอะไรต่างๆ มันก็จะเนียนไปกับสถานที่หรือสถาปัตยกรรมต่างๆ EV Evolve 30M เนี่ยก็เหมือน Evolve 50 ที่มีทั้งสีดำสีขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดดูว่าไอ้ system เครื่องเสียงวุ่นวายวุ่นวายเนี่ยมันถูกลดทอนให้เหลือแค่นี้แล้วเอาเนี้ยไปตั้งแค่อันเดียว ความรกเลอะเทอะของระบบเสียงมันก็จะหายมันก็จะเบาไปมาก คิดดูว่าไม่ต้องมีมิกเซอร์อยู่ตรงนี้เลยนะ ถ้าใช้เป็นแบบ wireless อย่างพวก X-Vibe ที่เป็นแบบ XLR มาเสียบ แล้วอีกด้านหนึ่งเสียบที่ไมค์ก็คือไม่ต้องมีเครื่องอะไรตรงนี้เลยอีเวนต์นิทรรศการเวทีที่ต้องการความหรูหราอันนี้ก็ตอบโจทย์ คือยกเว้นความดังซึ่งมันสู้ 50 ไม่ได้ถึงไม่เจอข้อเสียมันเลย 50 เนี่ยมันก็ได้ดังเท่าลำโพง 15 นิ้วใหญ่ๆ สักใบหนึ่งถ้าเปรียบเทียบ อันนี้ก็ดังประมาณลำโพง 10 นิ้วถึง 12 นิ้วอะไรเงี้ย แต่ว่ามันได้ความละเอียดสูงกว่า เพราะว่ามันเป็นดอกเล็กแล้วมันได้เปรียบ เดี๋ยวไปดูคลิปเสียงที่ผมได้ลองไมโครโฟน แล้วก็อันนั้นคือครั้งแรกที่ได้จับแล้วดูว่าผมรู้สึกกับมันยังไงในครั้งแรก
ทดสอบ two two เฮ้ยเสียงดี อย่างนี้เลย ล่อง เรือมาหารัก สักคนนี่
นี่แหละก็คือเห็นไหมฟังก์ชันมันง่าย จับมันครั้งแรกก็ง่ายแบบนั้นเลย แล้วก็ปรับแล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ว่า มันมีความไพเราะมันก็ให้ความประทับใจนะครับ เพราะฉะนั้น EV Evolve 30M เนี่ยโดยสรุปแล้วมันก็คือ innovation ที่รวมเอาทุกอย่างอยู่ในนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันคือการเอา concert sound เอา sound แบบคอนเสิร์ตมาให้คนได้ใช้จริง ๆ มาให้คนได้ปรับจริง ๆ แล้วในราคาที่แบบสัมผัสง่ายกว่าตัวนี้อะไรเงี้ยก็คือชุดเนี้ยแค่ 50,000 แล้วซื้อชุดเดียวได้จบจริง ๆ แล้วมันสวยนะสวยไหมสวย สวยแบบไปตั้งที่ไหนก็ได้มีสีขาวสีดำไอ้สีดำมันก็สวยรายละเอียดของมันตัวไอ้เนี่ยเป็นไม้คอลัมน์หลายๆแบรนด์ในราคาแถวๆนี้ก็จะเป็นพลาสติกก็จะมีความ boomy หรือว่า sound อ่ะมันก็จะต่างจาก sound ของไม้ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นซับวูเฟอร์เขาก็ให้มาเป็นไม้ในราคานี้น่าจะที่เป็นไม้แล้วใหญ่ขนาดนี้น่า จะไม่มีตัวเทียบเลยก็ฟังก์ชันขนาดนี้ sound ขนาดนี้เป็นไม้แล้วก็สวยขนาดนี้คือ เหตุผลที่จะซื้อเยอะเหลือเกินอ่ะพูดถึงในเรื่องเสียงเนี่ยนะครับมันเสียงเนี่ยซุ้มเสียงเนี่ยแทบไม่แพ้กันแต่ว่าด้วยความที่ดอก low เนี่ยตัวนี้จะเล็กกว่า 50 ก็จะอาจจะความลงลึกอะไรก็ต่างก็อาจจะต่างกันถ้าใครอยากฟังเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้ ใส่หูฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันเลยว่า2ตัวนี้ต่างกันยังไงบ้าง กันไปแล้วก็เป็น character ที่เป็นความโดดเด่นของ EV เนาะคุณภาพเสียงคือสิ่งสำคัญของ EV แล้วก็วันนี้ก็เอามาแนะนำกันกับลำโพงที่ใช้ง่ายๆใช้ในงานได้หลากหลายแล้วก็เป็นที่น่าถูกใจนะครับสำหรับการอยู่บ้านและการทำงานก็เป็นลำโพงอเนกประสงค์ซึ่งเสียงดีเสียงดีเกินตัวเสียงดีและหน้าตาดี EV Evolve 30M